สวัสดีครับ ช่องนัทหมีนะครับ วันนี้เป็นช่วงหมีชวนหิวนะ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาที่ย่านเมืองทองธานีนะครับ เพื่อมารู้จักกับร้านราเมงร้านโปรดของผมร้านหนึ่งเลย ร้านนี้มีชื่อว่าร้าน AYOI นะครับ โดยร้านนี้เนี่ยจะเป็นร้านที่ขายราเมงนะครับ กับพวกข้าวหน้าต่างๆที่เป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับ ร้านนี้นะครับที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกับร้านเถ้าแก่น้อยนะครับ มาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเนี่ย เราจะตรงเข้ามาเลยจะอยู่ขวามือนะครับ โดยร้านนี้เนี่ยจะมีราเมงให้เราเลือกกินค่อนข้างเยอะนะเมนูที่เขามีให้เลือกเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูที่จะเป็นเอ่อราเมงเนื้อราเมงหมูราเมงกุ้งนะหรือว่าจะเป็นราเมงรสเผ็ดเขาก็มีให้เลือกด้วยนะครับสำหรับคนไทยที่ชอบทานราเมงรสจัดอะนะรวมไปถึงพวกบะหมี่เย็นด้วยนะเขาก็มีให้เลือกอีกเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ต้องกลัวสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบทานราเมงเนี่ยเขายังมีพวกด้งบุรินะที่เป็นข้าวหน้าเนื้อต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวเนื้อหมูหน้าปลากุ้งเทมปุระหรือว่าหน้าหมูทอดอะไรอย่างเงี้ยรวมไปถึงพวกแกงกะหรี่ด้วยนะครับอันนี้มีให้เลือกท็อปปิ้งหลากหลายอยู่พอสมควรเลยนะแล้วก็ยังมีพวกอาหารทานเล่นต่างๆให้เรากินกันอีกหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกของทอดต่างๆนะและสำหรับที่ผมสั่งมาในวันนี้ครับเป็นราเมงที่มีชื่อค่อนข้างยาวนะมันคือชิโอ corn butter ราเมงนะครับตามชื่อเลยนะครับมันคือราเมงซุปเกลือใส่เนยนะฮะแล้วก็ข้าวโพด <laughs> อาจจะแปลกๆนะจริงๆอร่อยนะอันนี้เป็นราเมงที่มาจากทางเอ่อเขาบอกมันเป็นราเมงฝั่งฮอกไกโดนะครับเขาก็เลยต้องใส่เนยลงไปในราเมงด้วยนะครับโดยราเมงนี้ก็จะมีส่วนประกอบหลายอย่างนะอย่างที่เห็นนะครับก็จะเป็นข้าวโพดชิอ่าแล้วก็ชาชูเนาะแล้วก็มีไข่ต้มญี่ปุ่นด้วยนะครับโดยเส้นที่ร้านนี้เขาจะเป็นเส้นแบบเส้นเล็กเหนียวๆนะถ้าใครที่ชอบทานเส้นแบบนี้นี่ผมแนะนำเลยนะครับร้านนี้นี่ถือเป็นร้านโปรดร้านหนึ่งของผมในย่านเมืองทองเลยนะเพื่อนๆแวะมาก็ลองมาทานดูได้นะครับ